แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับผม นะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ปราสาทหินเมืองต่ำครับผม นี่ครับเข้ามาก็เสียค่าผ่านทางเหมือนเดิมครับผม แต่ป้ายเขาเขียนว่าห้ามปีนต้นไม้ ผมคงจะปีนแล้วครับต้องปีนไม่ได้แล้วครับ ดูเครือครับเครืออะไรไม่รู้ครับนี่ นี่ครับขึ้นเต็มต้นไม้เลยครับผม เครือบักใหญ่ เครือยาวๆนี่ครับผมนี่ โอ้
คือมันสาม
เครือครับผม โอ้ยังใหญ่ครับนี่
เทียบกัน
ใหญ่ยาวมากครับนี่ นี่ครับ โอ้ครับนู่นนู่นนู่น มันขึ้นไปได้ยังไงครับผมโน่น เครือ
เป็นต้นเขาลง
อ่านี่เขาว่าเครือเขาหลงหรือเปล่า
ไง
เออเออแม่
ลองถามดู
เพื่อการแบบ
เอาอีหลี เขาว่าขามนี่ลงได้เดี๋ยวลองขามเบิ้ง
นั่นแหละเฮาบ่ต้องขาม
อืม ลองขามเบิ้งน่าจะไปอีกมิติหนึ่งก็ได้ อาจจะไปแบบเป็นเมืองเขาเรียกอะไรนะ
หมู่ห้องบ่เห็นนะ
อาจจะเป็นประตูผ่านเมือง ตะกอนนะ ผ่านไปปั๊บนี่เรียบร้อยเลย
เขาไม่ให้ข้าม
อากาศเย็นมากครับดูครับต้นไม้ใหญ่ๆครับโอ้โหลมก็แรง
ยูทูบเบอร์
ดูครับผม โอ้ เป็นตาเข้าด้านหลังครับ เข้าด้านหลังครับ นี่ครับปราสาทนะครับขออนุญาตนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกค้าขออนุญาตนะครับถ่ายนะครับผม นี่ครับ อ่า มาดูอีกต้นไม้ต้นหนึ่งครับผม มันเป็นต้นไม้ที่อัศจรรย์มากๆครับ ทั้งต้นครับไม่มีใบตายหมดแล้วครับแต่ทำไมมันยังมี
ใบออกมา
ใบออกมาตรงกลางได้ครับดูครับผม ครับผมจะซูมให้ดูว้าบนู่นครับโน่น อันนี้ตายหมดแล้วครับเนี่ย นี่ครับผม งามมากครับต้นไม้ตาย แปลกมากอัศจรรย์ อัศจรรย์ครับผม
ยางยางยาง
อ่าดูครับดูเราไม่แน่ใจว่าอดีตชาติเคยอยู่นี่หรือเปล่าคุณเหลียว ทำไมมันรู้สึกแบบว่า อบอุ่นจริงๆ
ทางเดินก็ยังเป็น รอบเมืองนะครับผม
อ่าแต่ตอนนี้ผมออกจากแดดมารู้สึกไม่อบอุ่นแล้วครับร้อนมากๆครับผม <laughs> มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ความรู้สึกแล้วผมว่า
ตรงนี้เป็นเมืองเก่านะครับผมเมืองเก่า
นี่นะครับผม
ปราสาทเมือง
ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับปราสาทเมืองต่ำอยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับ นี่ครับผม นานๆทีจะได้มาครับผม ดูครับทางเข้าด้านหลังครับผมนี่ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตครับอืม
อีกแล้ว
นั่นเห็นไหม พอเดินเข้ามารู้สึกว่า
อบอุ่น
ขนมันจะลุกคิงคือเลย มันก็คล้ายๆกันกับปราสาทพระนมวันนะครับ ประตูตรงกันเป๊ะทุกทุกอันนะครับนี่ ทะลุไปถึงด้านหน้าเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
ด้านหน้าและด้านหลัง
อันนี้ด้านหลังครับที่เราเข้า ด้านหน้าจะอยู่นู่น แหมถามอย่างกับเราเป็นคนโบราณ
เขาต้องฉาบอะไรเอง
นี่ครับ เข้ามาถึงจุดศูนย์กลาง นี่คือประตู อันนี้จะฝั่งขวานะครับนี่ ทางตันครับ แล้วนี่ก็ฝั่งซ้ายครับทางตัน เราก็งงสงสัยเหมือนกันครับว่าทำไมถึงตัน นี่ครับ ประตูใหญ่มาก โอ้ นี่ครับผม นี่ ล้อมรอบมีสระน้ำด้วยครับ โอ้ โอ้
คนก็มาเที่ยวหลาย
นี่ครับ มีสระน้ำล้อมรอบเลยครับผม อ๋อ เป็นสระน้ำล้อมเลย โอ้ สุดยอดครับนู่น ต้นมะม่วงบักใหญ่ นี่ครับผม เมืองโบราณอีกแห่งหนึ่งของบุรีรัมย์ครับ เข้ามาข้างในนี่ผมว่านะ ต้นไม้ใหญ่ๆมีต้นโพพร้อมครับ นะครับ ครับต้นโพใหญ่มากครับผม มีบ่อน้ำด้วยครับ นะครับผม สระน้ำ นะครับ นี่ทางเข้าสระน้ำครับผม โอ้มีปลาด้วยแฮะนี่ นี่ นี่ ปลานี่ปลานิล คุณน่ะ อ๋อ โอ้ปลาบักหลายไหม นี่ ปลา ปลาโคตรเยอะเลยครับผม นี่ นี่ ก็เป็นหมายธรรมชาตินะ สุดยอด นี่ครับผม สระน้ำ มีทางเข้า โอ้ มีสระน้ำครับ จะเข้าไปชั้นในกัน นี่เป็นประตูที่สองที่เข้ามานะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ นี่ครับผม ไม่รู้ว่าเขาเรียงขึ้นได้อย่างไรเราก็งงครับหินบักใหญ่ ทำไมเขาเรียงได้ เรางงมากๆ เข้าไปข้างในนี่ครับ มันจะเป็นห้องอะไรไม่รู้นะ แต่เรารู้สึกว่า
โอ้น่ากลัวโคตร
รู้สึกว่าตอนนี้
คนพูดก็น่ากลัวน่ากลัว
โอ้ใหญ่ใหญ่พอๆกันเลยน้อง
มา
ใหญ่เหมือนกันเลย อันนี้เป็นเมืองเก่าแบบ
เราเข้ามาชั้นที่สองนะครับ เข้ามาชั้นสองห้องในข้างในนะครับ เรา มาออกอีกประตูหนึ่งแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า เราเห็นห้องห้องหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะหอบนิดหนึ่ง
เพราะว่าผมก็ไม่กล้าเดินห่างเขาเพื่อนเพื่อนนะเพราะว่า กลัวหลงนะครับผม
นี่ครับผม นี่ครับผมไม่แน่ใจนะครับ
กลัวไม่
อ่าไม่แน่ใจมากๆว่าอันนี้มันคืออะไร นี่ครับเป็นสี่เหลี่ยม รอบด้าน ดูนะครับผม เป็นเมืองโบราณมากๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปในประตูข้างในนะครับผม ผมจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างหรือเปล่า ขอดูนะครับ
โอ้คือของอะไร
ขออนุญาตนะครับผม โอ้ขออนุญาตครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นห้องอะไรนะครับผม เป็นห้องใหญ่ๆห้องหนึ่ง แล้วก็มืดๆครับผมนี่ครับ เป็นห้องมืดๆโล่งๆครับผม
เป็นเมืองดิน
นี่ครับ
เป็นดินดินปั้นเอา
นี่ครับผม นี่ก็อีกห้องหนึ่งครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ นู่นครับ ห้องเยอะมาก นี่ครับ เขาเรียกปราสาทเมืองต่ำ นี่ครับ นี่ครับผม ห้ามปีนป่ายครับ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นทรงคล้ายๆกันครับสองห้องนี้ นี่ครับ นี่ครับผม ทรงเดียวกัน นะครับ เป็นพื้นหินหมดนะครับนี่ นี่ครับ เป็นพื้นปูนพื้นหินครับ นี่คือด้านในครับผม ของปราสาทครับ เฮ้ย เฮ้ย เราต้องเดินขึ้นไปอีกครับ ทางขึ้นกระชันครับผม นี่ครับ
ใหญ่
จะมีไอ้นี่ด้วย ไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับผม นี่ครับ ตั้งอยู่ครับ
ใหญ่ ก็ถือว่าใหญ่มาก
อันนี้ที่ปราสาทเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม โอ้ นี่คือด้านนอกฝั่งนั้นครับผม นี่ครับนี่ต้น เขาเรียกอะไรนะ ผมจะว่าต้นโพก็ไม่ใช่ จะว่าต้นไทรก็ไม่ใช่นะนี่
หลายต้นสารพัด
มันต้นเดียวครับ แต่ว่ามันมีหลายชนิดมากเลย
รวม
มี ต้นโพก็ใช่ แล้วก็ต้นไทรก็ใช่ แล้วก็อะไรอีกนี่ ต้นจันครับ ต้นจันเนี่ย ต้นเดียว แต่ทำไมมันมี สามอย่างเลยครับผม นี่ครับรูปปั้น นี่เป็นบ่อน้ำ นะครับ นะครับผม ครับผม ไม่ค่อยคล่องก็ขออภัยหน่อยนะครับผม มือใหม่หัดขับครับ นะครับผม ฝากติดตามหน่อยนะครับผม ช่อง
โอ้ชาลุย
โอสายลุย <laughs> อ่า เพราะว่าต้อง
แม่จะไม่มาเลย
ต้องคิดนานนิดนึง
นู่นแม่อยู่นู่น
ชื่อมันเรียกยาก
เพราะว่า เขาทำบ้านเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ตำบลที่
นี่ครับ นี่ด้านหน้านะครับผม นี่ครับด้านหน้า นี่ครับ นี่ครับด้านหน้า ด้านหน้าครับ โอ้ย ผมออกมาผมรู้สึกไม่อบอุ่นเลย ผมรู้สึกร้อนมาก แต่เข้าไปก็รู้สึกเย็นครับ ออกมารู้สึกร้อนมาก นี่ครับผม ด้านหน้าของปราสาท ก็จะเป็นในประมาณนี้ครับ นี่มาแล้วครับเด็กแนวของเรา นี่ครับรองเท้าใหญ่ๆกางเกงเขินๆเสื้อลายๆครับมาแล้วครับ นี่ขู่ขูโบด้วย ดูครับสังเกตดูครับเสื้อแดงกำลังเดินมา กระเป๋าข้างหน้านี่ก็เต็ม กระเป๋าข้างขวานี่ก็เต็มนะครับ เดี๋ยวดูไอ้กระเป๋าเสื้อสีแดงครับฝั่งซ้ายก็เต็มฝั่งขวาก็เต็มครับนะ โอ้โห นึกว่าย้ายบ้าน โอ้ นี่ครับนี่นี่ยูทูบเบอร์เอ่อช่องอูจังพาเพลิน นี่ นี่นี่นี่ช่องหนึ่งครับนี่นี่มาแล้วนี่อีกช่องหนึ่งนี่ นี่
ช่องพีพีวิวนะครับ
นี่มาแล้วครับนี่นี่ช่องหนึ่ง อืม โอ้ อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับผม